อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ต้องบอกว่าต้องให้การช่วยเหลือด้วยเหมือนกันจากเหตุเพลิงไหม้นะคะบ้านของประชาชนที่อำเภอสะบาย้อยค่ะ ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมกับช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเบื้องต้นค่ะ นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจแก่ครอบครัวนางรอซีดะสังเกต แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ลูก3คนที่บ้านเลขที่39หมู่ที่6ตำบลทุ่งพ่ออำเภอสะบาย้อยจังหวัดสงขลาซึ่งก็เป็นครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังและวันที่13มกราคมที่ผ่านมาค่ะโอกาสนี้เนี่ยนายกอบจ.สงขลาก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ข้าวสารเพื่อเยียวยาเป็นเบื้องต้นพร้อมกับหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
นางรอชิดาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องไปอาศัยอยู่กับญาติเป็นการชั่วคราวก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งให้การช่วยเหลือค่ะนี่ยังโชคดีว่าเฉพาะบ้านอย่างเดียวที่ได้รับความเสียหายแต่ว่าคนไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็จะเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดนะคะ